เช้าวันนี้ณชุมชนรอบวัดบางรักใหญ่ เราได้เห็นภาพที่งดงามในพระพุทธศาสนาที่สร้างความอิ่มเอมใจ เมื่อพุทธบุตรธรรมยาตราได้ออกบิณฑบาตโปรดญาติโยมในชุมชน สร้างการเห็นอันเป็นมงคลให้บังเกิดขึ้น ในวันนี้ชาวพุทธมีความตื่นตัวชักชวนกันนำอาหารหวานคาวออกมาใส่บาตรด้วยความสุขใจ และไม่เพียงเท่านั้นยังได้ถือโอกาสนี้ปลูกฝังวัฒนธรรมการตักบาตรให้แก่บุตรหลานได้ดูเป็นต้นแบบ เพื่อการสืบสานพระพุทธศาสนาต่อไปในอนาคต แม้การตักบาตรแด่คณะพระภิกษุจะเป็นภาพที่พบเห็นได้เป็นประจำในชุมชนแห่งนี้ แต่การจะได้ตักบาตรกับพระภิกษุเป็นจำนวนมากที่หน้าบ้านของตนเช่นนี้นั้นไม่ได้มีให้เห็นได้บ่อยนักจึงนับเป็นโอกาสพิเศษของชาวบ้านที่ได้มาสั่งสมบุญใหญ่กับเนื้อนาบุญที่เต็มเปี่ยมไปด้วยศีลาจารวัตรอันงดงาม ยึดโยงใจของพุทธศาสนิกชนให้ยิ่งแน่นแฟ้นในพระพุทธศาสนา ความรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนาได้ปรากฏสู่สายตาชาวโลกอีกครั้ง กับการรวมพลังบ้านวัดโรงเรียน ร่วมกันทำกิจกรรมทำนุบำรุงศาสนสถานณวัดบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี บุญญสถานแห่งนี้เป็นศูนย์รวมใจของพี่น้องชาวพุทธในชุมชนมาช้านาน จึงนับเป็นช่วงเวลาสุดพิเศษที่การจาริกมาของคณะพระธรรมยาตราได้ประสานสัมพันธ์เชื่อมใจญาติโยมและเยาวชนรุ่นลูกรุ่นหลาน ให้เข้ามาร่วมกันทำความสะอาดเสนาสนะ นำความเจริญรุ่งเรืองมาสู่วัดในชุมชนของตน พระพุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยการสืบทอดคำสอนและวัฒนธรรมอันดีงาม จากคนรุ่นหนึ่งไปสู่คนอีกรุ่นหนึ่ง ดังนั้นการปลูกฝังเรื่องราวทางพระพุทธศาสนาให้แก่เด็กและเยาวชน จึงเป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งการที่พุทธบุตรธรรมยาตราได้ลงมือทำเป็นต้นแบบในการทำนุบำรุงศาสนสถานเพื่อให้เยาวชนไทยได้ถือปฏิบัติตามนั้น ทำให้การสืบสานประเพณีวัฒนธรรมชาวพุทธได้กลับมาเฟื่องฟูอีกครั้ง ทั้งยังได้ทำให้วัดวาอารามเกิดความงดงามและคงความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
ได้ความรู้ใหม่ๆ แล้วก็ได้สวดมนต์ ได้ทำสมาธิ ก็รู้สึกสนุกแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเราได้ทำบุญด้วย แล้วก็ได้บูรณะวัดค่ะ ให้วัดดูสะอาด น่าอยู่ แล้วก็จะได้มีคนเข้ามาไหว้พระมากขึ้นค่ะ
ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาก็เคยพาเด็กมาทำแล้วก็รู้สึกภาคภูมิใจที่แบบทำแล้วก็รู้สึกสะอาด แล้วก็เด็กมีโอกาสที่จะได้ทำความดีนะคะ แล้วก็ถ้าทำร่วมกับพระนี่เหมือนกับแบบทำให้จิตใจอ่อนโยนลงด้วยนะ แล้วก็เด็กได้เห็นความสำคัญอของสถานที่ที่เราเคารพบูชานะคะ
นโยบายของกระทรวงศึกษาก็จะเกี่ยวกับเรื่องบวรบ้านวัดโรงเรียนอยู่แล้วครับ ซึ่งผมว่าทั้ง สาม อย่างเนี่ยจะได้ประโยชน์ร่วมกัน วัดก็จะได้เกิดการทำนุบำรุง แล้วก็ได้สภาพแวดล้อมที่ดี นักเรียนก็ได้เกิดความตระหนักในการที่จะร่วมรับผิดชอบต่อสังคม แล้วก็ต่อวัดครับ ส่วนชุมชนก็จะได้บุคลากรที่กลายเป็น เขาเรียกอะไรเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นบุคคลที่ดีต่อสังคมต่อไปครับ
ทุกอย่างที่ได้มาร่วมจะเป็นการทำความสะอาดเก็บกวาดอะไรเนี่ยนี่คือเป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงพุทธศาสนา หรือศาสนาจะอยู่ได้ก็ด้วยพุทธบริษัททั้งสี่พระภิกษุและก็ญาติโยมฉะนั้นญาติโยมที่ได้มาร่วมแม้แต่เยาวชนนะนะเขาก็มาได้มาทำกิจกรรมเหล่านี้ก็เกิดประโยชน์อย่าง มากมาย
ความปลื้มปิติล้นดวงใจ ยังคงบังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในพิธีทอดผ้าป่าบำรุงศาสนสถานณวัดบางรักใหญ่จังหวัดนนทบุรี ในวันนี้พุทธศาสนิกชนในชุมชนรอบวัดและผู้มีบุญจากที่ต่างๆได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธีกรรมด้วยความสุขใจ เป็นภาพสามัคคีบุญที่มุ่งตรงต่อการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง โดยนายสรายุทธพิมพ์จันทร์ปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางรักใหญ่ให้เกียรติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และได้รับความเมตตาจากพระครูนนทกิจจานุกูลผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางรักใหญ่เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ นำคณะสงฆ์หมู่ใหญ่มาเป็นเนื้อนาบุญให้พุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัย ได้มีโอกาสตักตวงบุญกุศลเพื่อนำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ชีวิตของตนและครอบครัว นับเป็นช่วงเวลาอันทรงคุณค่าที่ในวันนี้ชาวพุทธทุกเพศทุกวัยได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ทั้งยังได้พร้อมใจกันกล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรกธรรมจักรกัปปวัตนสูตรน้อมถวายเป็นพุทธบูชา น้อมนำดวงใจผูกไว้กับพระธรรมอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อการกลั่นกายวาจาใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใส เตรียมภาชนะใจให้พร้อมต่อการรองรับบุญใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น โดยประธานทอดผ้าป่าณวัดบางรักใหญ่ในวันนี้คือกัลยาณมิตรทับทิมจิตพัฒนกุล และกัลยาณมิตรปาริชาติตระหนักยศ นำพี่น้องประชาชนพร้อมผู้มีจิตศรัทธากล่าวคำถวายผ้าป่า เพื่อการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยืนยาวสืบไป
โหรู้สึกดีมากเลยที่วัดบางรักมีส่วนด้วยได้ร่วมบุญกุศลกับ ทางวัดธรรมกาย เพราะนานๆเราจะมีบุญใหญ่อย่างนี้มาร่วมกับเรา เหมือนฉันเนี่ยเป็นตัวแทนของอุบาสกอุบาสิกาคนบางรักใหญ่ก็แล้วกัน ได้มามีส่วนร่วมกับทางวัดธรรมกายเข้ามาทอดผ้าป่าได้กุศลตรงนี้มากที่สุด ชื่นใจที่เห็นพระท่านมาร่วมกับเรามาติด พาชุมชนของเราได้เห็นสิ่งที่ดีๆ ที่เข้ามาในวัดเรา
ในส่วนของญาติโยมนี่ก็แน่นอนได้มาทอดผ้าป่าแล้วก็ทำให้ดึงชุมชนข้างๆวัด ได้มาร่วม กิจกรรมแบบนี้โดยเฉพาะการทอดผ้าป่า ก็เป็นส่วนหนึ่งของการบำรุงพระพุทธศาสนา บำรุงพุทธศาสนาให้ยั่งยืนอยู่นานแสนนาน การมาของท่าน นอกจากท่านจะปราบมารคือตัวของท่านแล้วก็ยังเกิดประโยชน์แก่ญาติโยมก็คือญาติโยมก็เดินตามรอยตามพระคือปราบมารพิชิตมาร ก็ด้วยการทำบุญทำความดีนั่นแหละนะรักษาศีลเจริญภาวนาให้ทาน ฉะนั้นโครงการนี้ก็ถือว่าเป็นที่ น่าอนุโมทนาและชื่นใจ
โครงการธรรมยาตราปีที่เจ็ดเปิดโอกาสให้คณะสงฆ์เยาวชนและพี่น้องประชาชน ได้ร่วมทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา ทั้งยังได้ส่งเสริมศีลธรรมสร้างความเป็นสิริมงคลให้ปกคลุมไปทั่วทั้งแผ่นดินไทย ทุกกิจกรรมสำเร็จได้ด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันของทุกฝ่าย ที่ต้องการสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ และสำเร็จได้จากความกตัญญูกตเวทิตา ของคณะศิษยานุศิษย์ที่พร้อมใจเดินตามรอยมหาปูชนียาจารย์ ด้วยการถักทอสายใยแห่งความดีเชื่อมใจชาวพุทธไว้ด้วยพุทธธรรมคำสอนอันล้ำค่าของพระพุทธองค์